สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปตอนนี้แม่ติ๋มตื่นแล้วนะคะทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วกินข้าวแล้วอ่าในช่องของติ๋ม กุสุมา ลู่เพลิน OFFICIAL นะคะ ตอนนี้กำลังจุ่มกันสิเริ่มซ้อมแล้ว เพื่อที่ว่าสิให้ผลงานมื้อแลงออกมาดีนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปแล้วปาดยายปวงสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาแตาไสนี่
มาแต่ประตูน้ำ
เออได้หยังมาแหน่
ได้สุดใหม่กับรองเท้าใหม่
ปาดจะไปตอนใด
ไปเมื่อเช้า
บ่เอิ้นแหน่
อุ้ย
อื
เอ้ยไปอยุใส
ม
เขาไปเตะคุกมีหนุ่ยกับมีจืนมวนใจไปสามคนมวนบักคักเลยไปประตูน้ำห้องว่าอยากมาเห็นได้หลายอยากได้หลาย
ปา ด ของหลายบ่คักติ
เออแต่ว่าเงินบ่มี
เว้าดีเนาะ
ซื้อได้จำนวนจำกัด
มีมีคือเก่ามีคือเก่ามื้อแลงจัดเต็มมันบ่นี่
แม่นค่ะสวยบักคักได้คุณนายมาเองค่ะมื้อนี้
โอ้ย สุดยอดเนาะอ่อนซ่อนผู้ใดไปเด้ว่ะเบิ่งดูพี่น้องแม่ติ๋มก็เลยบ่ได้ไปไสดอก เริ่มแล้วนะคะ เริ่มตุ่มกันแล้วตอนนี้ผู้นั้นก็มามามาเริ่มมาเรื่อยๆ
มาอีกแล้วพี่น้องนี่วิธีเวอร์เวอร์วิธีเวอร์
สวัสดีค่ะโอ้ย
ยูทูบเบอร์ วิธีเวอร์พะนะมาแล้วมาแล้วมื้อนี้ได้จักคลิปนี่
เอา กล้องเลยสิสวกตากัน
เอ้ยว่าแต่เห็นหน้ากันนี่กล้องเพอเวอร์ขึ้นแล้วเนาะ
โว้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้ชีวิต
บ่ส่วนบ่ส่วนผู้อั่นรองการใช้ดอก
คุณน่ะ
ผู้เว้าอยู่หั้นล่ะ
ว่า
10คลิป20คลิปมื้อหนึ่งโพดโพเด้พี่น้อง
นี่แหม่รองทงรองเท้าแหมมาสอบมันเลิศเลิศเปิด
เข้ากันบ่กับชุดเข้าเข้าอยู่ดอกเนาะ
เข้าเพราะว่ามันสิไปเที่ยว อันเมืองหิมะพุ่นแหม
ใส่เกิบขนสัตว์พู้นเดะนี่
สั่งเลยนะจ๊ะ
เอ้ย
ยอด
กินข้าวไปพระเอก
กินมากว่างหนึ่งหันละจังมาออกมาละแม่กินก๋วยเตี๋ยว
ศูนย์
เอา
บ่แม่นหนึ่ง
เอาแม่นหยังฮะนี่
พอมันเย็น
เนี่ยเย็นบ่ป๊าดน้ำแข็ง
ครับ
คุณพี่สมหมายนะครับวันนี้ใคร
ครับอันนี้จะแช่น้ำโค้ก
เอาเมื่อบ้านได้บ่นี่สิเอาไปตากแดดไว้เพราะว่าสิเก็บได้โดน
อ่า ครับน้ำโค้กนี่อภินาการจากอ่าพ่อบ้านสมหมายนะครับกำลังจะแช่เย็นๆไว้ให้
จากใครคะ อ๋อป๊า ด
อ่าผู้บริหารสั่งมาว่าเอาไว้ให้ศิลปินเย็นๆดื่ม
สุดยอดมากแอดมิน
นี่ครับ ก็
ขอบคุณ
พ่อบ้านก็จะแช่ไว้ให้ศิลปินได้ดื่ม
ทุกอย่าง
สุดยอดมากพี่สมหมายสุดยอด
นะครับ
number
โอ
สุด
one
เค
ยอดมาก number one มากพี่น้อง
เดี๋ยวไม่ได้
จักสิบนาที
เดี๋ยวเสียมาที่จังสีนะเดี๋ยวอุดหูไว้ก่อน
จัง จังมากินเย็นๆครับผม
อ่าน้ำน้ำมันจะโหงออก เพราะว่าน้ำแข็งเรามันมันน้อยไง
อ่า
คือพอพ่อบ้านเขาจะมีสูตรนี้
สะอาดสะอ้านเด้อพี่น้อง
คือเคยเราเคยเล่นไหม ขี้ดินอ่าขี้ดินเหนียว
โอ้ยดินเหนียวมาอัดหูน่ะ
อัดอัดหูน้ำไว้
เออ
แล้วไม่ให้ให้น้ำแข็งมันจะเย็นอยู่อย่างนี้ตลอด ถ้าเราปล่อยให้มันไหลออกตลอดน้ำแข็งเราสิบกระสอบก็ไม่พอ
เออ
แม่นบ่
แม่นครับ อันนี้พ่อบ้านไปเห็นอันเขาขายน้ำงานวัด
อ๋
ไปถามเพิ่นแม่คือจังถ้าแช่น้ำแข็งมัน
ได้โดนแท้ติ
มันได้โดนอยู่อะเอานี่อุดหูมันไว้
เอาติ
อืม
แม่นให้น้ำมันขัง
ดินน้ำมันบ่รึอิหยังอ๋อ
ดินน้ำมันแม่
ดินน้ำมัน
เออดินน้ำมันให้อุดอุดหูน้ำไว้เพราะนั่นถ้าน้ำมันไหลเฮาค่อย้เปล่งออก
โอ
อืม
ให้มันเย็นช่ำไว้ตลอด ถ้าบ่เปลืองน้ำแข็งแช่แม่แม่
คันนั้นมันแฮ่งแต่ไหลไหลออกไหลออก
คันมันนั้นมันสิไหลออกเลยแม่นบ่
ไหลออกแม่นน่ะน้ำแข็งเขาก็สิมาเดี๋ยวก็สั่งเพิ่นมาแช่
เอออันนี้คือสูตร
สูตรสูตรสำหรับพ่อค้าพ่อค้า
เราต้องเก็บไปใช้
สิบหก สิบหก แปดแปด
แม่เอา
สูตรนี้ใช้เลยพี่น้อง
สูตรสูตรบ่แม่นปุ๋ยเดะ
อ้าวติ
เออ
ครับ พี่น้องครับบ่นัวหัวม่วนใส่กันไป
อันหาพ่อแม่พี่น้องมีถังน้ำแข็งหรือว่าค้าขายอยู่บ้านก็เอาสูตรอัน
ครับ แม่น
อันแอดมินสมหมายนี่ไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับสิบหกแปดแปดเด้อพี่น้องเด้อ
สิบหกแปดแปดนะครับ
บ่แม่นปุ๋ย
โอ้
ครับ
1688
งานเย็นฉ่ำเดี๋ยวได้ดื่ม
เย็นมากเย็นมาก
บอกกันไปก่อนพี่น้อง
มีอันใดแหน่อันใดถังน้ำถังเอ่ยอันนี้น้ำโค้กกันบ่
อันนี้น้ำโคก อันนี้น้ำดื่มตาลำเพลิน
น้ำโค้กน้ำดื่มโอ้ยพี่น้องบ่อึดบ่อยาก
ครับ นี่น้ำดื่มตามลำเพลิน
พุ่นน่ะ น้ำอืม
แอดมินก็แช่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ครับ เย็นทุกขวด ขวดใดบ่เย็นเอามาขึ้นแอดมินครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับผม
สุดยอดมากสุดยอดมาก
สุดยอด นี่ครับน้ำเย็นเย็นทุกขวดปะ
มื้ออื่นก็มื้อแลงเราได้รับเพลง
ป๊าดพระเอกวิทวิทยา
ผู้พาแปลงเพลงก็คือ JBB นี่แหละพี่น้อง
แต่งหญิงได้พี่น้อง
แต่งหญิง ฮะ
บ่
สาวสารคามเนาะ
เออ
กากาแม่นบ่
นั่นถ้าเบิ่งมื้อแลงว่าสิแต่งเป็นสูตรใดสามสี่คนนี่ร้องนำกันหมุนอีเล่
แต่ง เราสิแต่งหญิงเด้เพราะว่าเป็นเพลงคนคนสมัครเป็นผู้หญิงเนาะ
เออ อืม ไกลจากมา
อย่าไปหลงร้องอั่นท่อนผู้หญิง
ร้องโลดแหล้วเนาะ แต่งหญิงออกมาเลยเด้อเดี๋ยวนี้
เอาจีบมือจีบมือจักหน่อยกันน่ะจีบมือ
เออนั่นเห็นบ่ เออนั่นเห็นบ่
ลองก็สิเลยแล้วเนาะ
เออ เห็นบ่
อืมเป็นอยู่
เป็น
เป็นอยู่
เลามาซิมหูแล้ว
เฮ็ดซื่อๆเออ
ให้ข้อยเป็นซะเถาลูกเราใหญ่แล้วล่ะพะนะเลาว่า
มื้อแรก ที่แม่ติ๋มมา มาอยู่สาวน้อย
เออ เออ
แม่นบักคักเดะ
เออ
อืม แม่นจนแบบว่าป๊าดผู้ชาย
อืม
แต่ว่าเอาไปเอามาออกลาย
ติ
คือผู้นี้เลย
อ้าว
เออ
ผมก็บ่ใส่เดะครับ ผมทำท่าซื่อ
ที่แรก ที่แรกแม่ก็คิดว่าวัดนี่เป็นผู้ชายแท้เดะ
เออ นั่นเห็นบ่
บัดนี้ที่ไหนได้เลขซื้อบ่กลับ
โอ๊ย
ออกตัวกลับ ซื้อตัวตรงแต่ออกตัวกลับ
ไปดอกพี่น้อง อยู่โดนเพิ่นเว้าเพิ่นโดนกว่านี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
พูดแล้ว เริ่มมาแล้ว
เฮ้ย
อืม โอ
โอ๊ย บ่ทันบ่ขี้เดียดเนาะ
๊ย เอ้ย
ไม่หยัง คิดบ่ขี้เดียด
มาขี้เดียดอีหยังอยู่หั่น
อืม
โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้านิ่งๆอย่าเฝ้า
แต่ว่ายอดเขาเท่าไหร่ก่อน
ทาเล็บ
กระถิน
อุ้ยสีเล็บก็สวยแท้
มาแม่มา อุ้ยสีนี้สวย สีนี้มันเป็นสีนูดนะ สี
ไปใส่เอง
นูด
แสนห้าหมื่น
เท่าไหร่บ่
สอง
สองร้อยสองร้อยสิบเก้าบาท
สองหนึ่งเก้าบ่
มันมีหอดจางเสริมสวยที่พี่น้อง
เปิดร้านแล้วค่ะ เปิดร้านแล้วมา
สองหนึ่งเก้า
สายใยสายใยเป็น
สี่แสนสี่แสนหกหมื่นสองร้อยสิบเก้า
เออ
เนี่ยเธอได้ทายไว้บ่
หมื่นสองร้อยสิบเก้าบาท
ถ่ายบ่
ถ่ายถ่ายโดยตรง จะเป็นอะไรไปก็คือ
หกหมื่น
เราเราเป็นของเราแบบนี้แหม
อุ้ยเราเป็นของเราแบบนี้ตั้งนานแล้วตัว
ใช่เราเป็นของเราแบบนี้เราไม่แอบแหม
ไม่ถ่ายถามว่าถ่ายไหมเฉยๆไม่ได้ว่าอะไร
ถ่ายสิ
สองร้อยสิบเก้าบาท
ป้าดสุดยอดมากพี่น้อง เป็นหมอลำแล้วยังบ่พอยังเป็นสร้างเสริมสวยสร้างทำเล็บอีกต่างหาก
มาแล้วครับอาจารย์ที่เวลาครับ
ท้าไป
วันนี้คือบ่ายสองโมงแล้วนะครับ
สองหนึ่งเก้า
ศิลปินยังไม่ซ้อมหลายคนเลยแล้วก็วงวงซ้อม
ทาคนละสีไปเลย
ก็ไม่เป็นไร
เสียเวลาให้เลย
เลขศูนย์จะเลขศูนย์
สีนูดอ่ะ
วันนี้เรา
ว่ามากับแค่ล่า
เหมือนเจ้าสาวทาเอา
อัน
สร้างคุณ
หาจีกับหาจีจกจกตา
เริ่มซ้อมแล้วนะคะ
หาจีมันจกตา
ทั้งแดนเซอร์ทั้งหมอลำทั้งทีมงานกะ เริ่มเตรียมตัวแล้วตอนนี้
มันบ่ขึ้นมันบ่มันกระสาน
แต่ว่าอีหยังหนูก็บ่ฮู้จักอันนี้ฮู้จักแต่ว่า
อาจารย์นักดนตรีก็พร้อมแล้ว
ลูกสาวไปมากมากเลยท่าเล็บ
หนูสีทาให้หนูมีน้ำยาล้างเลย
ขอให้ได้
เอ็มีสมัยเอ็มีสมัย
จ้าให้สมให้สมพรปากให้สมพรปากจ้า
ได้ไปลูก
ขันเหลียวมาแล้ว
มื้อเช้า FC อยู่ทางญี่ปุ่นโทรมาหาข่อยตาสาวสาวคุณ
สารคามเมืองบาสิ
ว่าได้ดวงดีบ่ได้ว่าจ้างเฮ็ดมาอะไรห้าหมื่นพุ่นน่ะ
ให้ได้ไปมาป้า
แต่ว่าบ่แม่นของในวงนะคะ ของคนนอก
เอาอีหยังคือว่า
เป็นของแขกรับเชิญ
อ๋อเราอุตส่าห์
อัน
เมื่อคืนนี่
พี่
อัน
รัชดาเพิ่นให้ไว้นั้น
น้องลุง เมื่อคืนนี่อั่นผู้ฝึกเพิ่นเพิ่นถามว่าสงสัยหยังบ่
ไป ซื้อเฮ็ดแนว
ศิลปินที่มาซ้อม
แต่เจ้าของสงสัยหยัง
ค่ะ สงสัยอยู่คนเดียว
ว่า
สงสัยว่าจะลองได้บ่
มันก็เบิดหลายแม่ไปซื้อเอาโลดก็เลยซื้อซื้อ
สงสัยเท่านี้แหละค่ะว่าสิลอง
กินกินใจกินใจเอื่อยบ่คัก
ซื้อส้มตำ
เจ้าของนี่แหละ
คำตอบนี่แหม
เจ้าของนี่ล่ะหูสิเกิดได้
ของ
ตอบหนึงแต่ว่าต่ำไปสองพุ่นนี้
สงสัยอยู่เบิดขึ้นเท่าปานนี้สงสัยตั้งแต่มือได้รับ
สงสัยว่าเจ้าของนี่สิร้องได้บ่
โอ้สาธุจ้าสาธุ
ฟังเห็นว่าฟังเราก็ฟังขึ้นไปแต่งเอาไหมอะ
ครับจ้า
แต่งมาแล้ว
เลือด
เพราะว่าหนูสิไปงานบวชพี่ชาย
รอฟังค่ะ
คือเฮ็ดกินเป็นแท้
ไปประพันธ์มาใหม่
คือบ่เฮ็ด
สองประโยคไปลอย
จ้า
เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
เจอกันคืนนี้แมันบ่
เจอกันเลยเจอกัน
จ้าจ้า
ตายย้าย
เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้งานออกมาดีที่สุด
สีนี่คือเบิดทั้งสองเลย
จะไปเอาไป
สีคุณนายนี่นี่
อืมแม่น สีนี้เลย
สวยมากสีคุณนาย
คลาสเขาเรียกว่าอะไรนะสีคลาส
แต่ว่าหนู
สีแบบมันดูแล้วมันแบบ
ดูแพง
มันดูแพงไหม
คลาส
เพียงอย่างยี่สิบเก้าบาทหนึ่งสี
บหมายถึงว่าแบบ
โอ้ย
ปวดหัว
พูดถึงอะไรแม่ติ๋ม
พูดแบบว่า มันสีแบบมันดูแพงมันเป็นคุณนายแหมทายแล้วมันเป็นคุณนายเลยแหม
งามมาพี่น้อง
สีสวยเนาะไฮโซดี
สวยมันไฮโซ
สวยแบบสะอาด
จริง ๆ หนูก็ชอบโทนนี้แหละสีทาเล็บ จะไม่ค่อยชอบสีดงสีแดงหนูว่ามันบ่ขึ้นหนูแม่แบบว่าคือว่าเจ้าของเรียบร้อย
สวยสวย
ไม่สีนี้มันแบบคุณนายไง
สีหวาน
หืมถ้าแบบเรียบร้อยนะ
มันผสมจากสีดอกกันมือเนี่ยมือเด็กน้อยเลี้ยงมือ
สีสีใดสีท่าเด็กหน่อยเลี้ยงง่วง
บ่มีจักสีก็ยังว่าสมควรท่า
สีแบบปีพวงสีแบบปีพวงเรื่องของเป้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่าหน้าหัน
ถ้าให้เจ้าของเอง
จะพาไปจับหยังเด้อบ้านแห่ง
เก้าอี้เอาไว้ให้แขกรับเชิญนั่ง
หมอลำปูศาสตร์หมอลำมารุ่นเอาศาสตร์มาปูนะ
บาดเบิ่ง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 บาดเอามาอ้างเนี่ยอ้างให้เนี่ยโอ้ยเสียดายไปน้ำให้ อะไรเนี่ยรองเท้าใหม่ เท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อย
โอ้
เหลือสามร้อยห้าสิบ
เจ้าใส่เบอร์ใดมันมีขายอยู่บ่
สี่สิบสาม
เบอร์สี่สิบสามโอ้จะใส่ดีแท้พูดหน่อยๆมีบ่
มีหลายพูด
อยากได้อะมีอะไรบ้างมาโชว์อีกพี่น้องยายพวงแล้วไปซื้อของมาแม่จิ้มเราจะได้ไปเครื่องประดับก็มีเหรอ
ใช่
เครื่องประดับเท่าไหร่น่ะ
อันนี้ อันนี้ร้อยหกสิบ
เอาก็ถือแค่
ร้อยหกสิบ
อ่าอันนี้เท่าไหร่
อันนี้สองร้อยเขาแถมกล้องผมด้วย
โอ้ยเลิศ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 
เขาจะเป็นคุณหญิง
มันเป็นแบบตลกแบบพัฒนาแบบคักสุดนี่คือบ่ซ้ำเก่าเลยเด้อพี่น้องอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนชื่นชม
อันนี้จะมาใส่กับชุดราตรีสีเหลือง
โอ้ย ต้องต้องแมทกันแมันบ่เนี่ยเขาเอิ้นมาตลกแบบมีความแบบ แต่งตัวเป็นไหมจัดเขาชุดนะ
ย้ำบนแตงมือเสียละพี่น้องย้ำบนแตงมือเสีย
นี่แหละเราเป็นตัวเรา
ว่าเป็นนายห้อย ว่าเป็นนายห้อยใคร
โอ้ย
ทีนี้ก็มีชุด
ย่ำแตงเนี่ยย่ำแตงเบียงไหนปะนี่สวยแมันบ่
ย้ำย้ำ
ออร่า
วันวันเนี้ยผู้ว่า
โอ้ยปวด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 อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวนี้ตัวละสองร้อยค่ะ
อ้าวสวยอีกแล้ว เลิศสวยสวยสวย เยอะมาก เยอะมาก อันนี้เท่าไหร่นี่
เท่ากันค่ะ
โอ้ยพี่น้องอ้าวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อแม่ติ๋มกระเสียบความเคลื่อนไหวลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ.